สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเรียนการหาค่าความจริงของประพจน์นะคะกับช่องแมทครูยุพินค่ะ,ะการหาค่าความจริงของประพจน์นะคะก่อนที่เราจะหาค่าได้นั้นนะคะนักเ,เรียนจะต้องจําตารางค่าความจริงนะคะที่ครูพูดไว้ในคลิปที่แล้วให้ได้ซะก,ก่อนนะคะถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปนั้นก่อนนะคะ,ะเรามาดูตัวอย่างการหาค่าความจริงของประพจน์กันเลยค่ะ ตัวอย่างที่1นนะคะถ้าอมีค่าความจริงเป็นจริงนะคะแล้วจงหาค่าความจริงของประพจน์ p หรือ q แล้ว R นะคะตัวนี้เวลาเราจะหาค่าความจริงนะคะทำไมข้อนี้จึงให้ค่าความจริงมาแค่ประพจน์ R ประพจน์เดียวนะคะก็เพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่จําเป็นต้องทราบทุกประพจน์นะคะขึ้นอยู่กับ ค่าความจริงที่เราทราบแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวเชื่อมนะคะอย่างเช่นในข้อนี้ตัวเชื่อมหลักนะคะก็คือตัวเชื่อมท่าแล้วนักเรียนจะได้ยินคําที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นะคะคือคําว่าตัวเชื่อมหลักตัวเชื่อมหลักก็คือตัวเชื่อมที่เขาแบ่งประพจน์ออกเป็น2กลุ่มนะคะแล้วเวลาที่เราหาค่าความจริงของประพจน์นั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว,ลวค่าความจริงเขาจะอยู่ตรงตัวเชื่อมหลักนั้นอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะ ค่าความจริงตัวเชื่อมหลักของตัวนี้นะคะของประพจน์นี้ก็คือตัวเชื่อมท่าแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหาค่าความจริงเสร็จแล้วนะคะประพจน์นี้ทั้งหมดคําตอบของเขาจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะจะอยู่ตรง it ตัวเชื่อมท่าแล้วดังนั้นเราก็สามารถที่จะแทนค่าความจริงของประพจน์ที่เราทราบหรือไปได้แล้วนะคะเขาให้อาเป็นจริงค่ะเขาให้อาเป็นจริงดังนั้นเราก็เลยสามารถ ที่จะสรุปได้แล้วนะคะเพราะว่าเนื่องจากเราทราบว่าตัวเชื่อมท่าแล้วเป็นเท็จเพียงกรณีเดียวนะคะตัวเชื่อมท่าแล้วนะคะถ้าจริงแล้วเท็จเขาจะเป็นเท็จนะคะมีเพียงกรณีเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าด้านหลังของตัวเชื่อมท่าแล้วเป็นจริงเราจะสามารถสรุปได้ทันทีว่าค่าความจริงของประพจน์นี้ทั้งหมดเป็นจริงค่ะเอเคไหมคะ ดังนั้นถ้านักเรียนยังจําตารางค่าความจริงไม่ได้อันนี้เราจะทําไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะเราไปดูตัวอย่างที่2กันค่ะตัวอย่างที่2นะคะให้ p q และ r เป็นประพจน์ที่มีค่าความจริงเป็นจริงเท็จและจริงตามลําดับนะคะ p เป็นจริงค่ะ q เป็นเท็จ r เป็นจริงนะคะจริงเท็จและจริงตามลําดับ จงหาค่าความจริงของประพจน์โอเคค่ะเ,เวลานักเรียนทำนะคะควรจะเขียนประพจน์มาใหม่นะแล้วก็กระจายเขาออกเพื่อให้เวลาเราแทนค่าความจริงเข้าไปแล้วนะคะไม่เบียดไม่ชิดกันเกินไปเราจะได้ดูไง,ง่ายๆตรงนี้เป็นอานะคะตรงนี้เป็นอาโอเคค่ะ คราวนี้สเต็ปที่สองนะคะเราก็ต้องมาดูว่าประพจน์นี้นะคะค่าความจริงตัวเชื่อมหลักขออภัยค่ะตัวเชื่อมหลักของเขาคืออะไรนะคะเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าตัวเชื่อมหลักก็คือตัวเชื่อมที่แบ่งประพจน์ออกเป็น2กลุ่มใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราเห็นชัดเจนว่าตัวเชื่อมท่าแล้วตัวนี้นะคะคือตัวเชื่อมหลักเพราะเขาแบ่งประพจน์ออกเป็น2กลุ่มอย่างชัดเจน นะอย่างชัดเจนดังนั้นเมื่อเราทราบแล้วเราก็สามารถที่จะแทนค่าความจริงของประพจน์ย่อยที่เราทราบได้เลยค่ะตอนนี้เรารู้ว่า p เป็นจริงค่ะแทนลงไป q เป็นเท็เมื่อ p เป็นจริงนะคะนด p ก็ต้องเป็นเท็จใช่ไหมคะ r เป็นจริงค่ะ p เป็นจริงนะคะจากนั้น ถ้ามันมีการเชื่อมอยู่ด้วยหลายตัวเชื่อมแบบนี้นะคะเวลาที่เราทำเราก็จะทำจากวงเล็บนะคะเล็กมาก่อนนะคะวงเล็บที่ย่อยที่สุดมาก่อนแล้วก็ขยายออกเรื่อยๆดังนั้นตัวนี้ครูก็จะเชื่อมได้เป็นนะคะทำจากวงเล็บตรงนี้ก่อนเขาเชื่อมด้วยหรือเพราะฉะนั้นเมื่อเชื่อมกันออกมาแล้วจริงหรือเท็จเป็นจริงใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเชื่อมหรือขอให้มีจริงเขาจะจริงทันทีค่ะและต่อไปนะคะเมื่อเราได้ค่าความจริงของค่ะและต่อไปนะคะเมื่อเราได้ค่าความจริงของตัววงเล็บตรงนี้แล้วต่อไปเราก็จะเอาค่าความจริงของวงเล็บนี้ไปเชื่อมกับค่าความจริงของน็อตพนะคะเชื่อมกันเกิดเป็นค่าความจริงของก้อนนี้ซึ่งเชื่อมด้วย และเั่นเองค่ะจริงและเทจเป็นเทจใช่ไหมคะเพราะว่าสำหรับตัวเชื่อมและเนี่ยเขาจะเป็นจริงอยู่กรณีเดียวนะคะก็คือ,อจริงและจริงเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้ามีเทจขึ้นมาเขาก็จะเทจทันทีโอเคเราได้ค่าความจริงของก้อนด้านหน้าแล้วนะคะต่อไปเราไปหาค่าความจริงของตัวด้านหลังค่ะ จริงแล้วเท็จนะเออจริงแล้วจริงขออภัยค่ะจริงแล้วจริงตรงนี้เป็นอะไรคะเป็นจริงท,งทันทีใช่ไหมคะดังนั้นเรามีสองก้อนแล้วนะคะข้างหน้าและข้างหลังเอาค่าความจริงของทั้งสองก้อนมาเชื่อมกันนะคะก็จะได้เป็นเท็จแล้วจริงเป็นจริงค่ะ,ะเราอาจจะ ไม่จำเป็นต้องหาค่าความจริงของทั้งสองด้านให้หมดก็ได้นะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ครูทราบค่าความจริงของก้อนข้างหน้าว่าเขาเป็นเท็จแล้วเราก็สามารถสรุปได้เลยค่ะว่าค่าความจริงของประพจน์ทั้งหมดนี้เป็นจริงเพราะว่าค่าความจริงของตัวเชื่อมถ้าแล้วเขาเป็นเท็จอยู่กรณีเดียวนะคะก็คือถ้าจริงแล้วเท็จเป็นเท็จด,ดังนั้น ในเมื่อข้างหน้าเขาเป็นเท็เราสามารถสรุปได้เลยเช่นเดียวกันนะคะข้อนี้จึงตอบเป็นจริงค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้อที่3กันเลยนะคะให้ p q และ r เป็นประพจน์นะคะซึ่ง p หรือ q มีค่าความจริงเป็นเท็จและ q ก็ต่อเมื่อ r มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะจงหาค่าความจริงของ p และ q ก็ต่อเมื่อ r และ p ค่ะโอเคเมื่อเรา อ,อ่านข้อมูลได้แล้วเขาไม่ได้ให้ค่าความจริงของประพจน์ย่อยมาใช่ไหมคะแต่ให้ค่าความจริงของ2อันนี้มานะคะให้ค่าความจริงของ2ตัวนี้มานะคะเราก็จะต้องอามาหาจากสิ่งที่โจทย์ให้มานี่แหละนะคะเราเริ่มมาจากจทย์บอกว่า P หรือ Q มีค่าความจริงเป็นเท็จนะคะเราเขียนลงไปเขาเป็นเทจ เราก็ต้องไปดูที่ตารางค่าความจริงของตัวเชื่อมหรือใช่ไหมคะว่าตัวเชื่อมหรือเป็นเท็จได้เมื่อไหร่นะคะตัวเชื่อมหรือนะคะเป็นเท็จได้กรณีเดียวก็คือเป็นเท็จทั้งคู่นะคะเมื่อ p กับ q เป็นเท็จทั้งคู่นะคะต่อไป q ก็ต่อเมื่อ r มีค่าความจริงเป็นจริงนี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะเราก็จะมาแทนค่าความจริงของ ตัว Q ซึ่งเราทราบแล้วนะคะลงไป Q เป็นเทสค่ะ,ะเนื่องจากเขาบอกว่าเชื่อมกับก็ตกเมื่อแล้วจะต้องได้ค่าความจริงเป็นจริงดังนั้นตัวเชื่อม R จะต้องมีค่าความจริงเป็นเทสใช่ไหมคะโอเคเมื่อเราได้ข้อมูลครบถ้วนแล้วดังนั้นเราไปหาคำตอบของสิ่งที่โจทย์ถามได้เลยค่ะ โอเคค่ะโจทย์ต้องการหาค่าความจริงของสิ่งนี้เราก็เอาค่าความจริงที่เราทราบแล้วไปแทนได้เลยนะคะ p เป็นเท็จ q เป็นเท็จ r เป็นเท็จค่ะเมื่อเราทราบว่า p เป็นเท็จนะคะน็ Not p ก็ต้องเป็นจริงค่ะนะคะตอนนี้เราทราบว่าตัวเชื่อมก็ต่อเมื่อเป็นตัวเชื่อมหลักซึ่งเขาแบ่งประพจน์ออกเป็น2กลุ่ม เราก็จะต้องหาค่าความจริงของแต่ละกลุ่มนะคะของแต่ละด้านก่อนตัวเชื่อมและตรงนี้นะคะเทสก็ตรงกับเทสเอ่อขอขอไปค่ะเทสและเทสนะคะเป็นเทสนั่นเองนะคะจริงๆแล้วตัวเชื่อมและแค่เราเห็นเทสเราก็สรุปได้เลยนะคะว่าเขาเป็นเทสและตัวด้านหลังนะคะเทสและจริงตัวนี้ก็เหมือนกันเลยนะคะเขามีตัว ค่าความจริงเป็นเท็เราก็สรุปได้ทันทีว่าเขาเป็นเท็แต่เนื่องจากสองก้อนนี้เขาเชื่อมกันด้วยก็ต่อเมื่อนะคะเท็ก็ต่อเมื่อเท็จเราก็สรุปได้ทันทีค่ะว่าเขาเป็นจริงนั่นเองค่ะคําตอบข้อนี้ก็คือจริงนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่4กันต่อเลยนะคะข้อนี้บอกว่าให้ PQ และจเป็นประพจน์และค่าความจริงของก้อนนี้นะคะเป็นเท็ จงหาค่าความจริงของ p, q, r และ s นะคะข้อที่4ี่ค่อนข้างจะแตกต่างจากข้อที่ผ่านมานะคะเพราะว่าให้ค่าความจริงของตัวประพจน์หลักๆมานะคะแล้วให้เราหาค่าความจริงของประพจน์ย่อยนะคะ,ะดังนั้นเราก็จะเอาสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะมาเขียนแล้วก็กระจายออกมานะคะแล้วก็กําหนดค่าความจริงของสิ่งที่โจทย์ให้มาลงไปนะคะโจทย์บอกว่า ค่าความจริงของตัวนี้เป็นเท็จนะคะซึ่งเขาเชื่อมด้วยหรือนะคะเขาเชื่อมด้วยหรือจากนั้นเราก็มาดูว่าตัวเชื่อมหรือเป็นเท็จได้เมื่อไหร่นะคะตัวเชื่อมหรือเป็นเท็จได้เมื่อเท็จทั้งคู่ใช่ไหมคะทั้งสองตัวข้างหน้าและข้างหลังเป็นเท็จทั้งคู่นะคะคราวนี้ตัวข้างหน้าเขามีน็อตอยู่นะคะการที่จะบอกว่าก้อนข้างหน้าเป็นเท็จกรณีที่มีน็ออยู่แบบนี้เราจะต้อง เขียนค่าวความจริงของเขาตรงน็อตนะคะน็อตของ p และ q เป็นเท็จดังนั้นแปลว่า p และ q เป็นจริงค่ะเมื่อเราทราบว่า p และ q เป็นจริงนะคะแปลว่า p จะต้องจริงและ q ก็ต้องจริงไปด้วยใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูตัวด้านหลังนะคะตัวด้านหลังเมื่อสักครู่เราบอกว่าเขาจะต้องเป็นเท็จนะคะ ตรงนี้เป็นเทสแล้วเราก็ไปพิจารณาต่อค่ะว่าเขาเชื่อมด้วยหรือเพราะฉะนั้นเขาจะเทสได้เมื่อไหร่นะคะตรงนี้เขาก็จะเทสเมื่อเขาจะต้องเทสทั้งคู่ใช่ไหมคะเทสทั้งคู่นั่นก็คือเราสามารถที่จะบอกค่าความจริงของประพจน์ย่อยทุกตัวได้แล้วนะคะ p จริง q จริง r เทส s เทสนั่นเองค่ะเราก็สามารถตอบคำถามได้แล้วนะคะตอบ p จริง q จริง r เทสและ s ก็เทสนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่5กันต่อเลยนะคะครูบอกว่าให้ p q r และ s, <S เป็นประพจน์และ p หรือ q มีค่าความจริงเป็นจริงถ้า r และ s แล้ว q มีค่าความจริงเป็นเท็จจงหาค่าความจริงของ pqr และ s อันนี้ก็จะคล้ายกับตัวอย่างข้อที่4ใช่ไหมคะ่าเราก็จะเริ่มจากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ p หรือ q มีค่าความจริงเป็นจริงนะคะเราเขียนไปก่อนนะคะแต่ตอนนี้เราไม่สามารถบอกได้ว่า p เป็นอะไร q เป็นอะไรเพราะว่าตัวเชื่อมหรือเขามีจริงอยู่3กรณีเมื่อ,อยังพิจารณาไม่ได้ก็อย่าเพิ่งหานะคะ พาไปดูตัวที่สองที่เขาให้มาบอกว่า S และ R แล้ว Q มีค่าความจริงเป็นเท็จเขามีค่าความจริงเป็นเท็จหมายความว่าอย่างไรนะคะตัวเชื่อมท่าแล้วเป็นเท็จได้เมื่อหน้าจริงหลังเท็จใช่ไหมคะตัวข้างหน้านะคะเราจะต้องเขียนค่าความจริงให้ตรงกับตัวเชื่อมของเขานะคะและหลังเท็จโอเคค่ะ เมื่อเรารู้ว่าด้านหน้าเขาเป็นจริงตรงนี้เราก็สามารถที่จะแตกออกมาได้เนื่องจากตัวเชื่อมและเขาเป็นจริงเมื่อจริงและจริงใช่ไหมคะตอนนี้เราได้ค่าความจริงของ S แล้วก็ R แล้วก็ Q นะคะเราสามารถที่จะนำค่าความจริงของ Q ตรงนี้ไปแทนด้านหน้า<ๆ>เพื่อที่จะหาค่าความจริงของ P ได้แล้วนะคะเนื่องจาก Q เป็นเทป อ่อ P หรือ Q นะคะจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อ P จะต้องจริงนั่นเองใช่ไหมคะเขาถึงจะเป็นจริงได้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสรุปได้แล้วนะคะว่า P เป็นจริง Q เป็นเท็จแล้วก็ R เป็นจริงนะคะ S เป็นจริงนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนการหาค่าความจริงของประพจน์ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ,ะนักเรียนที่ยังจําตารางค่าความจริงไม่ได้นะคะต้องกลับไปท่องตารางค่าความจริงตรงนั้นให้ได้ก่อนนะคะแล้วเราก็จะสามารถหาค่าความจริงของประพจน์ได้นะคะสําหรับวันนี้นะคะครูก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเพื่อเป็นกําลังใจให้ครูด้วยนะคะสวัสดีค่ะ